JediReview ครับ สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่บึงฉวาก
วันนี้เจไดจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บึงฉวากนะคะ ตอนนี้เรามาถึงบึงฉวากกันแล้ว ขับรถจากตัวเมืองมาประมาณ60 กิโลเมตรเนาะ วันนี้รอบนี้มาเป็นครั้งที่2หลังจาก2 ปีผ่านไป <laughs> ผมโตขึ้นแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ตอนนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะ คนจะเยอะเป็นพิเศษ ไปเดินนำไปเลยครับจะได้ ไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง เดินไปเลยครับ ตอนนี้กำลังพามาถ่ายรูป <laughs> โอ้ยตอนนี้ก่อนทางเข้าก็มีมังกรตัวใหญ่ ไป นู้นเลยครับ โอ้ดูสิมีกังหันด้วยนะ เราจะได้พาเพื่อนๆไปที่อาคารหนึ่งเลยครับ
เรือทางนี้
ทางนู้นลูกทางนู้น นู่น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 ที่มีปลา นู่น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 ไปเลย เดินเข้าไปเลยครับ ตรงนี้เป็นอาคารหนึ่งนะ อควาเรียม ทางเข้า โอเค ทางเข้าอยู่ตรงนี้ เข้าไปเลย โอ้ ตอนนี้ มันคือปลาอะไรเนี่ย ตัวเนี้ย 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 น่าจะปลาหางปลาปักเป้าหรือเปล่า อ๋อ มันคือปลาปักเป้า หนามทุเรียน วันนี้คนเยอะนิดนึงนะครับ อ่ะลงมาเลยลูก ตุ้ม ไปไหนต่อดิ เข้าไปข้างใน บรรยากาศรอบๆ ก็จะมีทางเข้าทางนี้นะคะ ไปเลย นี่ปลาตัวเล็กตัวน้อย อ๋อ สวยจริงๆ น่ารักดีเนาะ นีโม่ ใช่ไหม ตัวนี้ตัวอะไร ปลาอะไรอ่ะ ปลาหนวดพราหมณ์ เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้ามาข้างในอาคารหนึ่งแล้ว โอ้ มีปลาอะไรบ้างเนี่ย <laughs> อุ้ย แป๊บหนึ่ง โอ้ ตรงนี้เข้ามาอาคารหนึ่ง อาคารที่หนึ่งก็จะมีปลา เป็นเหมือนตู้กระจก โอ้เจไดชอบไหมครับ ฮะ ชอบไหมครับ อุ้ยมาหาเจไดแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นส่วนของแอร์นะคะซึ่งจะเย็นเย็นหน่อย ก็จะชอบกันเป็นพิเศษ เพราะมันเย็นดี อากาศข้างนอกมันร้อนสุดๆ ว้าว
ไม่เอาตัวเล็ก
อุ้ยมีปลาตัวเล็กๆ อุ้ยมันหนี มันหนี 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 แม่ถ่ายปุ๊บมันหนีเลยอะครับลูก
แล้วตอนนี้ปลาตัวเล็กเต็มเลย
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋อีกแล้ว ตัวใหญ่จริงๆเลย นี่ตัวใหญ่จริงๆเลยโอเคขึ้นชั้นสองนะคะ ไปเลยครับ โอ้ ก็จะมีตู้เล็กๆอยู่ หลายตู้เลยนะ บริเวณนี้ นี่ ปลาหมอเลิฟ นี่อะไรครับ ปลาตาเหลือก <laughs> อันนี้อะไรครับ ปลาน้ำเงินเนาะปลาน้ำเงินเหรอ ปลาสีน้ำเงินว่างั้น โอเค อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาเนื้ออ่อน อ๋อ แล้วนี่ปลาอะไรเอ่ย ปลากดหางแดงอเมซอน สุดยอดเลย นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาจระเข้อะ ปลาจระเข้
ปลาจระเข้
นี่ แดงหน้าเหมือนปลาจระเข้เลย ตรงนี้ เดินลงมาชั้น หนึ่งเหมือนเดิม ก็จะมีปลาฉลามกบ ไหนยังไม่เห็นเลย อ๋ออยู่นี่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  อยู่นี่โอ้โห โอ้ ปลาฉลามกบอยู่โซนนี้โอเคเรากำลังจะไปต่อกันที่ทางดูป่าที่อาคารที่สอง ตุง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  เฮ้ยอ่ะ ไข่จระเข้ ลูกจระเข้กำลังออกไข่ โอ้ดูสิวิวัฒนาการจระเข้แวงแวงแวงไปเลยครับ ไปเลยครับ เขาบอกอย่าส่งเสียงดังนะเอามาแล้ว ว้าว ว้าวถ่ายรูปตรงนี้หน่อยสิเจไดครับ เอาพาเพื่อนๆชมหน่อยครับ อันนี้ปลาในบริเวณอาคาร2ดูสิ ก็จะมีตู้กระจก มันจะเป็นอุโมงค์ทางลอดเล็กๆนะ ฮะเอามาทางนี้ลูกมาทางนี้ก่อน จะมีอุโมงค์ทางลอดเล็กๆนะครับ มีปลาอะไรครับ ปลาฟิงเกอร์ มาพาเพื่อนๆไปลอดอุโมงค์เลยครับ อุโมงค์อยู่ไหน เนอะ โอ้ นี่ไงอุโมงค์ เดี๋ยวเราจะไปลอดอุโมงค์กัน นี่บรรยากาศของอาคาร2อาจจะได้ไปเลยครับ พาเพื่อนๆเข้าไปดูในอุโมงค์หน่อย อ๋อ ดูสิ ยืนตรงกลางหน่อยยืนตรงกลางหน่อย ยกแขนขึ้นหน่อยครับถ่ายรูปหน่อยเร็ว โอ้สุดยอดมากเลยครับ สวยสุดๆเลย นี่สุดๆแต่เดี๋ยวจะมีอุโมงค์ใหญ่กว่านี้ ใช่อันนี้เล็กอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเราพาไปที่อุโมงค์ต่อไปกันนะครับ จากอุโมงค์ที่1กับที่2ก็จะ เป็นลานกว้างๆมีของกินเยอะแยะมากมาย รอบๆนะคะเป็นอย่างนี้มีของเล่นเด็กด้วยนะวันนี้คนเยอะเพราะว่าเป็นวันเสาร์เนาะ ตรงนี้จะเป็นปลาช่อนยักษ์อเมซอนโอ้ ตรงนู้นมีน้ำตกด้วยจะได้บอก ไหนอ่ะ ตรงอ๋อตรงนู้นไม่ใช่น้ำตกสิน้ำพุอ๋อน้ำตกเล็กๆ ปลาช่อนยักษ์อเมซอน ตัวใหญ่ๆ จะได้ยินไหมนี่ลูก ตอนนี้เจไดจะพาเพื่อนๆไปที่ บึงฉวากอะไรเนี่ยสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเล ตรงนี้จะมีอุโมงค์ปลาที่ยาวมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ เข้าไปต้องซื้อบัตรก่อนนะคะตรงนี้บัตรอยู่ที่ผู้ใหญ่150เด็ก50 บาท ที่ตรงอุโมงค์ปลา เดี๋ยวเราไปซื้อบัตรกันก่อน ไปเลยครับ โอ้ เข้ามาแล้ว ว้าว สูงมากๆเลยอ่ะ เขาเขียนว่าตู้ทรงกระบอกสูงที่สุดในประเทศไทย โอ้โห สูงจริงๆด้วยนะ มุมด้านนี้ก็จะเป็น ของที่ระลึกเนาะ ด้านนี้มีบันไดเลื่อนด้วยนะครับ ฮะมีอะไรครับ เดี๋ยวพาไปดูสิ อ๋อมีบ่อปลาเล็กๆ ว้าวนี่ไงปลาดาวจะได้ ตืดตืด ชิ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  จิ้มจิ้ม โอ้ ปะการังสีสวยมากๆอ่ะ สีสวยไหมมีปลานีโม่ตัวเล็กๆด้วยนะ โอ้ ฮะ มีปลาเยอะแยะเลยครับ น่าจะจำลอง ใต้ท้องทะเลให้ อุ้ยนี่ปลาดาวปลาดาวปลาดาวสีดำ นี่ไงตรงนี้ด้วยก็มีตรงนี้ก็มีตรงขอบเนี่ยไปไหน
ค่ะ
จะได้เห็นปะจะเห็นปลาดาวไหมครับ เห็นปะ <laughs> นี่ตรงนี้ด้วยเนี่ย นี่เนี่ยปลาดาวสีดำเหลืองเนี่ย ใช่ใช่ใช่ นี่สีดำเหลือง ว้ายตัวนี้น่ากลัว <laughs> ไหนตัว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 นี้ตัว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 นี้เอาตัวนี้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 นี่นี่นี่ เอาตัวนี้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  ดูสิดูสิดูสิมันเกาะเอาตัวนี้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 เอาตัวไหนอีกตัวไหนอีก <laughs> ไปเราไปเดินขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่า ไปบันไดเลื่อนกันดีกว่า รอแม่ก่อนรอแม่ก่อน ตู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  ว้าวตรงนี้สวยจะได้ อ่ะหันมาหาแม่แป๊บนึง เย่ก่อน โอเค ไปเราขึ้นกันไป
ตอนนี้เป็น
จับมือกันจับมือกัน
ผมไม่เป็น
จับมือกันจับมือกัน
โมแม่
เตรียมตัว1 2 3ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูดิ โอ้ มีฉลามรอต้อนรับเลย ขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ นี่ชั้น2ก็ยังเห็นอยู่เลยนะ ที่ตู้ทรงกระบอกเนี่ย <laughs> ตรงนี้ก็จะมีตู้ โชว์ปลาเล็กๆน้อยๆให้ดู ก่อนที่เราจะเข้าไปในอุโมงค์ปลาอันใหญ่ ที่อยู่ข้างในนี้นะคะ นี่เราเข้ามาที่ อุโมงค์ปลาแนวเฉียงลึกที่สุดในประเทศไทย โอ้ ลงบันไดเลื่อนกันไปเลยครับ จะได้จับมือแม่ก่อนปลา จับมือแม่นะ ค่อยๆนะครับแม่จำได้ว่ามันช้ามากๆเลย บันไดเลื่อนตรงเนี้ยเพราะว่ามันลงพร้อมกับ ดูปลาไงล่ะ ดูสิ โอ้ สุดๆเลยอ่ะ ว้าว มันก็จะแบบว่าไปช้าๆหน่อยเพื่อที่จะให้เราดื่มด่ำกับบรรยากาศ
ตรงนี้เดินได้อยู่
จากตรงนั้นเดินได้อยู่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่ไงโอ้โหสวยจริงๆเลยอ่ะ อ้าวโหนำไปเลย อุ้ยอันนี้ก็เป็นมันเหมือนเลื่อนๆด้วยเหรอ ค่อยๆเลื่อนไปเนาะอาจจะได้หันมาหน่อยลูกปลาหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> มีแต่อุโมงค์ปลาหาย <laughs> ปลาอยู่ไหนอะครับ โอ้นี่ไงนี่ไง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง จะได้มองปลาฝั่งนู้นสิ ไปเลย อุโมงค์ที่2แล้วนะ ไปอุโมงค์ที่2 ตุ้ง ครับ โอ้โห ปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยอะครับ ปลาตัวเล็กๆเต็มไปหมดเลยครับ ไหนครับลูก อุ๊ยเรือ เรืออับปางใช่ไหม ใต้ท้องทะเลใช่ไหมครับ <laughs> รื่นเริงมากๆชอบจริงๆ ไม่ค่อยจะมีปลาตัวใหญ่เท่าไหร่ จะเป็นปลาตัวเล็กๆซะมากกว่า ตรงนี้จะเป็นทางไปอุโมงค์ปลาฉลาม ฉลามนักล่าแห่งท้องทะเล โอ้โห ดูสิ มีแสงไฟเยอะแยะมากมายเลยจะได้ โอ้โห มาถ่ายใกล้ๆหน่อย 3 2 1 go 1 2 3ก่อน หันมาเร็ว 1 2 3 แชะ เรากำลังจะเข้า อุ๊ย โดนดาวปักหัวเลยนะคะ ดูสิ มีอะไรอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ เป็นอุโมงค์ที่เราลอดมาเมื่อกี้นี่เอง อุโมงค์ปลาฉลามแล้วนะคะ ไปเลยครับเจไดพาเพื่อนๆเข้าไปดูหน่อย นี่อุโมงค์ที่3หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห นี่ฉลามอยู่ข้างบนเราอะ โห ตัวใหญ่น่าดู ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดเลย เพราะว่ามันสูงมาก โอ้ อยากถ่ายกับปลาฉลาม ปลาฉลามอยู่ไหนไปหมดเนี่ย นู่นนู่นนู่น ไม่ยอมลงมาเลยอ่ะ จะถ่ายได้ยังไงล่ะเนี่ย อาจจะได้หนีไปแล้ว ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว สีสันซิมิลัน ออกเดินออกมาจากอุโมงค์ก็จะเป็น แบบนี้ โอ้ ป่า <laughs> ตัวเล็กไปแอบตรงนู้น ทางออกแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่ขายของที่ระลึก วันนี้เราพาเพื่อนๆมาครบถ้วนแล้ว ทุกอุโมงค์เลย กำลังจะเดินออกไปแล้วนะครับ มีของที่ระลึกตุ๊กตา เยอะแยะมากมายเลย ไป บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วครับ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับ แล้วอะไรนะ แล้วเจอกันใหม่ มองกล้องด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บอกสิ ครับ บ๊ายบาย